รถฉุกเฉินก็คือรถฉุกเฉินครับไม่ต้องรอไฟแดงก็ได้แค่แยกไฟแดงหรือว่าอะไรพวกนี้คุณให้สัญญาณคนที่อยู่ข้างหน้านิดนึง
หนุ่มใจหายวาบรถฉุกเฉินฝ่าไฟแดงแต่ไม่เปิดไซเรนจะหวาดเสียวขนาดไหนไปชมกันในคลิปนี้ครับ
โหตกใจหมดเลย
ไม่ไอ้เรื่องใหญ่ไอ้เรื่องว่าฝั่งนู้นเนี่ยปั๊ม
โอ้เมื่อกี้กำลังฟังเพลงอยู่หายใจแวบ
ไม่ฟู่เลยอะ
ดีนะเกมเห็นก่อนเลยไม่ตกใจ
สำหรับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครับอันนี้ผมถ่ายมาตลอดทางและพอถึงสี่แยกตรงนี้ครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าผมพยายามจะจอดตรงกลางใช่ไหมแต่จริงๆมันไม่ใช่อันนี้สองคันที่เขาจอดก็คืออยู่ด้านซ้ายครับแล้วผมจอดอยู่เลนกลางแต่ชิดซ้ายสังเกตดูจากเส้นตรงนี้ได้เลยครับเส้นที่ผมขีดไว้มันจะมี3ช่องโดยปกติแล้วผมเป็นคนที่ระแวงข้างหลังอยู่แล้วพอก่อนที่จะเข้าไฟแดงเนี่ยผมก็มองกระจกแล้วว่ามันไม่มีใครผมก็ค่อยๆไหลมาเข้ามาประมาณสัก10เมตร20เมตรอะผมก็มองแล้วแล้วผมก็หันไปกดกล้องปุ๊บกล้องกว่ามันจะทำงานก็ประมาณสัก2วิเนาะอันนี้เป็นกล้อง Insta 360 ทีนี้ก็ค่อยๆไหลเข้ามาแล้วกำลังจะคุยกับเพื่อนครับหันไปอีกทีคือมันแบบฟู่ตามภาพที่เห็นเลยและที่เพื่อนๆเห็นที่ผมจอดเนี่ยคือแทบจะติดกับเลนหนึ่งเลยนะแทบจะติดกับเส้นเลยแต่ที่มันกว้างเพราะว่าผมเปิดเป็น Ultra Wide กว้างกว่า Ultra Wide อีกเพราะว่าผมขยายออกมาอีกเพราะมันเป็นกล้อง360มันสามารถเก็บได้ทุกมุม แต่ก็เข้าใจครับในมุมที่เป็นรถตู้เนี่ยมันจะเห็นทัศนวิสัยที่ค่อนข้างกว้างคนขับก็จะมั่นใจแต่ให้สัญญาณผมนิดนึงครับมันตกใจถ้าคุณเห็นจากคลิปผมเนี่ยเดี๋ยวดูภาพช้านะว่าผมเนี่ยสะดุ้งแทบจะเอียงมาฝั่งซ้ายเลยและดูสังเกตฝุ่นด้านหลังเนี่ยคือลมปะทะแรงมากๆที่ไปอ่านมาหลายๆคอมเมนต์เขาก็บอกว่าที่เปิดไฟไซเรนเปิดเสียงไซเรนตอนกลางคืนไม่ได้เพราะว่ามีคนร้องเรียนอันนี้เข้าใจเวลามาสี่แยกเนี่ยเบาลงนิดนึงหรือว่าให้สัญญาณคนข้างหน้าหน่อยเผื่อผมจะเปลี่ยนไปขยับไปนิดนึงเนี่ยมันก็อาจจะไปเบียดเขาได้หรือว่าเขาอาจจะแบบเข้ามาใส่พวกผมอะไรเงี้ยซึ่งผมก็เข้าใจครับเพราะว่าทุกชีวิตมีค่าและยิ่งคนในรถเนี่ยก็ยิ่งต้องทุกวินาทีเลยดีกว่าผมก็เคยนอนอยู่ในนั้นครับผมเข้าใจดีแต่ก็จริงตามกฎหมายไทยก็คือขี่มอเตอร์ไซค์ชิดซ้ายแล้วก็แซงมาแล้วก็ชิดซ้ายแต่ที่ผมออกมาโพสต์คลิปนี้คือผมอยากบอกว่ามันก็เป็นความปลอดภัยของคนร่วมทางด้วยไม่ใช่เฉพาะคนบนรถอย่างเดียวนะครับผมอยากให้คิด2มุมครับมันต้องปลอดภัยทั้งคนในรถและคนที่ใช้ทางร่วมกันด้วยครับรถฉุกเฉินก็คือรถฉุกเฉินครับไม่ต้องรอไฟแดงก็ได้อันนี้ไม่มีใครว่าทุกคนเข้าใจครับทุกคนพร้อมจะหลีกทางให้แค่แยกไฟแดงหรือว่าอะไรพวกนี้คุณให้สัญญาณคนที่อยู่ข้างหน้านิดนึงหรือว่าชะลอมานิดนึงก็ได้มันคงไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้หรอกบีบแตรนิดนึงก็ได้ครับถ้าไซเรนมันดังอ่ะบีบแตรปิ้นปิ้นแค่นี้รู้แล้วว่าข้างหลังจะมา
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ